นะครับวันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Jurassic World Legacy EP 2นะครับ อะไรเกิดเมื่อกี้ สู้กับแบล็คโบริง ไม่ใช่สาวน้อยคนหนึ่งเหรอ อะไรครับอะไรครับอย่าพูดกับผมเหรอครับ อีก ครับ ไม่ครับไม่ได้ครับผมเก่งอีกแล้วผมไม่ได้กากนะครับ ผมไม่ได้กากครับผมไม่ หนึ่งสอง เอ้ยไม่ได้เว้ย ตรงนี้น่ะ เฮ้ย โอเค เสียงอะไรวะ ไอ้บอสได้บอสได้ นี่ ไปเอาออกมาจากหลังตู้เย็น ไป ผมมันมีแต่ธนู ตัวไหนตัวไหน ไอ้โง่อย่า
มันจะขโมยปลากัวยายมึงแล้ว
ดิ พวกเรา ต้อง สู้ กัน เอาไว้ แล้วก็กระโดด ไม่ใช่ อนู มีธนูด้วย พวกเราจะต้องชนะ ให้ได้ เราจะต้องชนะให้ได้ บอก
Archidons, fire!
อีกแล้วตัวยังไม่ได้ทำอะไรเลย อย่า บอก อย่า แต่ ว้า อ้า เอ้ยอย่า ไป เออ เออ ผมไม่ขอไปฟาร์มด่าซอมบี้ก่อนละกัน ผมจะฟาร์มด่าซอมบี้โอเค เดี๋ยวก็ใช้เวลานานพอสมควร ไป เออโอ้ย ผมจะไม่ค่อยสนใจหรอก ไม่มี น่าจะ แผนให้มันกินดีๆเอ็งก็รู้อยู่ตาบอดอยู่ ก็กินนมไง แพท เง่า ไป มาที่ฐานทัพก็ชนะแล้ว โอเค ไปฟาร์มก่อนแล้วกันจบคลิปไปเลยเดี๋ยวจะมี EP 3อีกพรุ่งนี้